อิมินาสักาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสักาเลนะธรรมังอภิปูชยามิอิมินาสักาเลนะสังฆังอภิปูชยามิอรหังสมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควันตังอภิวเทมิสวากาโตพระขวตาธรรมโม ธรรมังนามามิสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสังฆังนามินักโมตัสาภควาโตหาโตสัมมาสัมพุติสานัโมตัสาภควาโตหาโตสัมมาสัมพุติสานโมสาภควาโตหาโตสัมมาสัมพุติสานโมสาภควาโตหาโตสัมมาสัมพุติสาวันธามิพุทธังสาภาเมโทสังธรรมธรมีพันเต วันทรมีธรรมังสาวพรเมโทสังคมัธม,มีพันเตวันทรมีสร้างคังสาวพรเมโทสังคามัธมีพันเตพุทรรธรรงังสารนรังคาดชามีธรรมัปปงสารนังคาดชามีสร้างคังสารนังคาดธามีทุติยปีพุทธังสารนังคาด ชามิทุติยมปีธรรมังสนนังขัดชามิทุติยมปีสร้างขังสนนังขัดชามิตติยมปีพุทธังสนนังขัดชามิตติยมปีธรรมังสนนังขัดชามิทุติยมปีสร้างขังสนนังขัดชามิติสนาคงขามนังนีตาวมันเตนิติปิโสภะคะวาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุกโตโลกวิทูอนุตโรปุริสาธรรมสารทีสัทธาเทวมนุสสานํพุทโธภควาเตสวากาโตภควตาธมโสันทโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังิทโวิญญูหิเตสุปฏิปันโนภควโตสาวกสัง โอุชุปฏิป no? ันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสาอยุภาณิอัฏฐปุริสาบุคลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทากขิเนโยอัญชลีการานิโยอนุตรังปุญญาเขตังโลกะสาเิ คาhuสาฮา sามาเพn